ในปีคริสต์ศักราช 1099 กลุ่มผู้พิชิตที่เรียกว่าอัศวินครูเสด ได้สร้างราชอาณาจักรใหม่ท่ามกลางดินแดนตะวันออกกลาง หลังจากที่พวกเขาได้รับชัยชนะจากการทัพที่เรียกว่าสงครามครูเสดครั้งที่ 1 ที่เริ่มต้นขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1095 โดยมีเป้าหมายในการยึดเมืองเยรูซาเล็มคืนจากมุสลิม พระสันตะปาปาอูบานที่ 2 ซึ่งดำรงตำแหน่งในปีคริสต์ศักราช 1088 ถึงคริสต์ศักราช 1099 ได้ตอบรับคำขอจากจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิไบแซนไทน์ชื่อว่าอเล็กซิออสที่ 1 โคมนีนอส ที่ปกครองในปีคริสต์ศักราช 1081 ถึงคริสต์ศักราช 1118 เพื่อให้ช่วยเหลือในการต่อสู้กับกลุ่มเซลจุกเติร์กและสุลต่านแห่งรัม ที่ยึดครองพื้นที่ในเอเชียไมเนอร์ ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นของไบแซนไทน์ การทัพครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ เมืองใหญ่ๆอย่างนิเคียและแอนติออกต่างตกเป็นของพวกอัศวินครูเสด และสุดท้ายแล้ว หลังจากการล้อมเมืองอย่างรวดเร็ว เยรูซาเล็มก็อยู่ในมือพวกเขาในวันที่ 15 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1099 แต่หลังจากชัยชนะในครั้งนั้น หลายๆ คนในกองทัพครูเสดก็เลือกที่จะกลับบ้าน ขณะที่บางคนกลับเลือกที่จะอยู่ต่อในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่นี่เพียงแค่บทเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ยาวนาน เพื่อรักษาดินแดนที่พวกเขาได้มาด้วยความยากลำบาก พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับผู้ปกครองมุสลิมหลายต่อหลายคนในช่วง 200 ปีถัดมา นอกจากนี้ ความสัมพันธ์ที่เย็นชากับจักรวรรดิไบแซนไทน์ก็ส่งผลให้การปกครองยากขึ้นไปอีก เพราะผู้นำฝั่งตะวันตก รู้สึกว่าจักรพรรดิอเล็กซิออสไม่ได้ให้ความช่วยเหลือพวกเขามากนัก เพื่อป้องกันดินแดนที่ได้มาจากสงครามครูเสดครั้งแรก พวกอัศวินครูเสดจึงสร้างรัฐครูเสดอีก3แห่งขึ้นมาในดินแดนตะวันออกกลาง ซึ่งรวมกันเรียกว่าอูตราแม หรือดินแดนละตินตะวันออก ซึ่งประกอบไปด้วยราชอาณาจักรเยรูซาเล็ม เคาน์ตี้แห่งเอเดสซา เคาน์ตี้แห่งทริโปลี และจัตุรัสแห่งแอนติออกนั่นเอง ราชอาณาจักรเยรูซาเล็มเป็นรัฐที่สำคัญที่สุดของนักรบครูเสด เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่มีการควบคุมดินแดนแคบๆตามแนวชายฝั่ง ตั้งแต่จัฟฟาทางใต้ไปจนถึงเบรุตทางเหนือ ภายใต้การควบคุมของราชอาณาจักรนี้ ประกอบด้วยหลายแคว้นธานี เช่นไทร์ เอเคอร์ นาบูลุส ไซดอน และเซซาเรีย นอกจากนี้ยังมีเกาะไซปรัส ที่เป็นฐานที่มั่นสำหรับเรือจากฝั่งตะวันตกให้แวะเติมเสบียง ถึงแม้ว่ากษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มจะขอความช่วยเหลือทางทหารจากรัฐครูเสดอื่นๆ แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ต้องช่วย และบ่อยครั้งพวกเขาก็ไม่ช่วย แต่อย่างไรก็ตาม กษัตริย์ยังมีความช่วยเหลือจากองค์กรทางทหาร อย่างอัศวินเทมพลาร์และอัศวินฮอสพิทาเลอร์ ที่เป็นนักรบนักบวชที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดีที่สุดในเลวอง และถูกมอบหมายให้รักษาป้อมปราการและปราสาทที่สำคัญ แต่องค์กรเหล่านี้ก็มีความจงรักภักดีต่อตัวเองเท่านั้น บางครั้ง พวกเขาก็ทำการขัดแย้งกับแผนการของกษัตริย์ด้วยซ้ำ การที่รัฐครูเสดขาดความเป็นเอกภาพทางการเมือง และไม่มีกองทัพที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้สุดท้ายแล้ว สิ่งนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้พวกเขาล่มสลาย กอดฟรีย์แห่งบุยอง ที่เป็นหนึ่งในผู้นำหลักของการล้อมเมืองเยรูซาเล็มในสงครามครูเสดครั้งแรก ถูกแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์คนแรกของเยรูซาเล็ม และได้รับคำสั่งให้เป็นผู้บังคับบัญชาที่มีกองทัพเล็กๆในเมือง ประกอบด้วยอัศวินประมาณ 300 คนและทหารราบประมาณ 2,000 คน อานุฟแห่งช็อก ชาวนอร์แมน ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำทางศาสนาของเยรูซาเล็ม แม้ว่ากษัตริย์อาจจะเป็นผู้นำที่ถืออำนาจเป็นประธานศาลสูงและผู้บัญชาการทหาร แต่พระองค์และผู้สืบทอดต้องเผชิญกับการแย่งชิงอำนาจจากขุนนางตลอดเวลา ขุนนางเหล่านี้เป็นเจ้าของที่ดินผืนใหญ่จำนวนมาก พวกเขาคือผู้ที่นำกำลังนักรบของตนเองมาร่วมรบในสงครามครูเสด และได้ยึดครองดินแดนที่เคยเป็นของเซลจุกในอดีต โดยทฤษฎีแล้ว ขุนนางควรที่จะสนับสนุนทางการทหารให้แก่กษัตริย์ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว พวกเขาสามารถปฏิเสธได้ หากพิจารณาเห็นว่ากษัตริย์ละเมิดคำปฏิญาณในการเคารพอิสรภาพของพวกเขา การปกครองของราชอาณาจักรเยรูซาเล็ม เต็มไปด้วยการแต่งงานระหว่างตระกูลของขุนนางที่ซับซ้อน รวมถึงผู้สำเร็จราชการแทน ผู้แย่งชิงอำนาจ สงครามกลางเมืองสั้นๆ 4 ครั้ง และข้อพิพาทที่ไม่มีที่สิ้นสุดเกี่ยวกับการสืบทอดราชบัลลังก์ สถานการณ์นี้ไม่แตกต่างกันมากนักจากสถานการณ์ในประเทศยุโรปยุคกลางอื่นๆ อย่างไรก็ตาม กษัตริย์แห่งเยรูซาเล็ม ยังคงเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติที่สุดในละตินตะวันออก และหากพระองค์เป็นผู้ปกครองที่มีความสามารถพอสมควรและไม่ได้ประสบกับการทัพทางทหาร พระองค์ก็สามารถที่จะปกครองได้อย่างค่อนข้างไม่มีปัญหา กษัตริย์ยังสามารถทำให้ตนเองเป็นที่ชื่นชอบได้โดยการมอบที่ดินและยศให้ ซึ่งรวมถึงที่ดินจากที่พระองค์ได้รับจากสิทธิ์ของกษัตริย์ สำหรับที่ดินทั้งหมดของขุนนางที่เสียชีวิตโดยที่ไม่มีผู้รับ พระองค์อาจจะกระจายที่ดินในลักษณะที่ทำให้ผู้ก่อปัญหาห่างจากวัง หรือแยกผู้ที่มีความคิดเห็นเหมือนกันออกจากกัน ไม่ว่าจะอย่างไร พระองค์ก็ยังคงปรึกษากับขุนนางเกี่ยวกับนโยบายต่างๆอยู่ ขุนนางที่มีที่ดินจำนวนมาก รวมถึงบุคคลสำคัญทางศาสนาชั้นนำ และตัวแทนขององค์กรทางทหาร ได้เข้าร่วมการประชุมสาธารณะเป็นประจำที่พาเลอมอง ซึ่งเป็นที่ที่นำเสนอความคิดเห็นและทำการตัดสินใจเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ เช่นภาษีและนโยบายต่างประเทศ ราชอาณาจักรเยรูซาเล็มในยุคสงครามครูเสดนั้นน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ยุโรปและตะวันออกกลาง กองทัพครูเสดที่ประกอบไปด้วยขุนนางและอัศวินทั่วทั้งยุโรป แต่ส่วนใหญ่มาจากฝรั่งเศสและฟลานเดอร์ ไม่เพียงแต่นักสู้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้คนจากหลากหลายวิชาชีพ เช่น ช่างตีเหล็ก ช่างก่อสร้าง พ่อค้าขนมปัง และชาวสวน ผู้ตั้งถิ่นฐานจากตะวันตกเหล่านี้ถูกรู้จักในท้องถิ่นว่าแฟรงค์ พวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่และเมืองต่างๆที่จัดตั้งขึ้น และมีหมู่บ้านใหม่ๆกำเนิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ที่ดินถูกมอบให้กับผู้ตั้งถิ่นฐาน เพื่อเป็นการสนับสนุนให้พวกเขาอยู่ต่อ เมืองหลวงของราชอาณาจักรนั้น มีประชากรประมาณ 20,000 คนในช่วงที่ราชอาณาจักรถูกสร้างขึ้น ในปีคริสต์ศักราช 1099 และเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 30,000 คนในปลายศตวรรษที่ 12 โครงการก่อสร้างที่สำคัญและมีอิทธิพลยาวนานที่สุดในเมืองหลวง คือโบสถ์พระคูหาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสร้างเสร็จในเดือนกรกฎาคมปีคริสต์ศักราช 1149 โบสถ์แห่งนี้ได้แทนที่โบสถ์เล็กๆที่เดิมที ตั้งอยู่ในที่ดินที่ถือว่าเป็นสถานที่ที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขน และหลุมฝังศพของพระองค์ถูกฝัง ในช่วงแรกของการก่อตั้งราชอาณาจักรได้เกิดการสังหารหมู่ประชาชนขึ้น แต่ผู้ตั้งถิ่นฐานจากตะวันตกไม่นานก็ตระหนักว่าเพื่อรักษาผลประโยชน์ที่ได้มา พวกเขาต้องการการสนับสนุนจากชาวพื้นเมืองเป็นอย่างมากจากหลากหลายกลุ่ม ดังนั้นก็เกิดการยอมรับศาสนาที่ไม่ใช่คริสเตียนขึ้น โดยมีข้อจำกัดบางประการ และมีสถานะทางกฎหมายที่ต่ำกว่าคริสเตียนคาทอลิก ชาวยิวและมุสลิมสามารถที่จะไปเยี่ยมเยียนเยรูซาเล็มได้ แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่อาศัย อย่างไรก็ตาม ไม่มีการโจมตีประชากรชาวยิวในตะวันออกกลาง เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในยุโรปในยุคนั้น มีชาวคริสเตียนจากตะวันออกจำนวนมากในราชอาณาจักร โดยเฉพาะอาร์เมเนียน แต่ชาวมุสลิมยังมากกว่า อาจมีจำนวนมากกว่าประชากรคริสเตียนถึง 5 เท่า ทั้งนี้ ชาวพื้นเมืองแต่ละกลุ่มได้ใช้ชีวิตภายใต้ระบบศักดินาภายใต้การปกครองของเซลจุก และระบบเดียวกันนี้ก็ดำเนินต่อไปภายใต้การตั้งถิ่นฐานในสงครามครูเสดที่มาพร้อมด้วยครอบครัวของพวกเขา ซึ่งมีจำนวนไม่กี่พันคน เนื่องจากพวกครูเสดส่วนใหญ่มาจากฝรั่งเศส ภาษาทางการของราชอาณาจักรจึงเป็นภาษาลองดอย ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในทางตอนเหนือของฝรั่งเศสและโดยชาวนอร์มัน อุปสรรคทางภาษาและศาสนา รวมถึงความแตกต่างระหว่างผู้ปกครองและผู้ถูกปกครอง ทำให้การบูรณาการและผสานวัฒนธรรมระหว่างกลุ่มต่างๆนั้นมีน้อยมาก การติดต่อกันจำกัดอยู่เพียงเรื่องกฎหมาย ทางเศรษฐกิจ และการบริหาร แต่ถ้าจะมีการผสานและเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมนั้น ก็มักจะมีแต่ทางด้านของแฟรงค์ที่นำเอาเสื้อผ้า อาหาร และแนวทางการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมกับสภาพอากาศในตะวันออกกลางมาใช้ ตลอดจนการสนับสนุนศิลปินและสถาปนิกท้องถิ่นด้วย แม้จะมีสงครามที่เกิดขึ้นบ้างครั้งคราวระหว่างคริสเตียนและมุสลิม แต่เมืองส่วนใหญ่ในอาณาจักรยังคงเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เนื่องจากการค้าที่รุ่งเรือง ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ทางการเมืองหรือเชื้อชาติอย่างไรก็ตาม แฟรงค์นั้นขาดแคลนแรงงานเป็นอย่างมาก และเพราะเหตุนี้ การมีอิทธิพลต่อพื้นที่ชนบทในรัฐครูเสดจึงมีน้อยมาก และแม้แต่พรมแดนของอาณาจักรเยรูซาเล็มก็ไม่ชัดเจน โดยเฉพาะระหว่างอาณาจักรกับดินแดนรอบๆดามัสกัส ที่แต่ละเมืองจะควบคุมป้อมปราการ ซึ่งพยายามจะกำหนดการปกครองของตนในดินแดนใกล้เคียง ด้วยความสำเร็จที่แตกต่างกันไป เพื่อใช้อำนาจเหนือดินแดนที่อยู่รอบๆนั้น ส่วนการเมืองระดับภูมิภาคของรัฐมุสลิมต่างๆ และเมืองกึ่งเอกราช ทำให้เกิดความไม่มั่นคงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งดามัสกัส ที่มีความต้องการที่จะรักษาความเป็นอิสระจากราชวงศ์อายูบิดของอียิปต์ และบางครั้งก็ได้เข้าสู่การหยุดยิงและเป็นพันธมิตรกับราชอาณาจักรเยรูซาเล็ม เรื่องราวในยุคของอาณาจักรครูเสดที่เกิดขึ้นหลังจากการทัพสงครามครูเสดที่มีผู้คนจากทางตะวันตกอพยพเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาณาจักรใหม่นี้มีนโยบายที่น่าสนใจมาก พวกเขาแจกที่ดินให้กับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ฟรีๆ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องมอบผลผลิต 10% ให้กับขุนนางท้องถิ่น แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้ที่ทำไร่อยู่ก่อนหน้านี้จะถูกทอดทิ้ง พวกเขาได้รับอนุญาตให้คงที่ดินของตนเอาไว้ แต่ก็ต้องแบ่งผลผลิตบางส่วนให้กับผู้ปกครองชาวแฟรงค์ โดยมีสัดส่วนสูงถึง1 ใน 3 และถ้าเป็นผลผลิตจากมะกอกหรือไวน์ พวกเขาต้องแบ่งถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งนี้ยังมีพ่อค้าจากเมืองรัฐต่างๆของอิตาลี เช่นเวนิส เจนัว และปิซา ที่เดินทางมาทำการค้า แต่เพราะความยากลำบากและอัตราการตายที่สูง โดยเฉพาะในเด็กทารกนั้น ทำให้ประชากรคริสเตียนท้องถิ่นไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก นอกจากนี้ยังมีผู้แสวงบุญจำนวนมากที่เดินทางมายังอาณาจักรนี้ พวกเขาต้องจ่ายภาษีเพื่อสิทธิพิเศษในการเข้าชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และซื้อของที่ระลึก เช่นใบปาล์มและคู่มือเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บางคนยังถูกจ้าง เพื่อให้ได้รับโอกาสในการรับใช้ในกองทัพ เพื่อปกป้องเมืองหลวงเป็นการชั่วคราวด้วย อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ที่เกิดขึ้น บ่งบอกว่าอาณาจักรครูเสดนั้น ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากทางตะวันตกอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล เงินทุน หรืออาวุธ อาณาจักรครูเสดไม่ได้เป็นอาณานิคมในความหมายสมัยใหม่ ที่ใช้ทรัพยากรจากดินแดนห่างไกลเพื่อประโยชน์ของประเทศแม่ และไม่มีการอพยพครั้งใหญ่ไปยังดินแดนใหม่ แต่ได้รับประโยชน์จากการหลั่งไหลเข้ามาของผู้ตั้งถิ่นฐานและทหารตะวันตกบางส่วน ที่เข้าร่วมสงครามครูเสดแล้วกลับบ้านไป ในทำนองเดียวกับผู้แสวงบุญในยุคนั้นเลย พื้นที่ชายฝั่งของอาณาจักรเยรูซาเล็มนั้นอุดมสมบูรณ์มาก พวกเขาได้ใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ชลประทานแบบโรมันที่ยังคงใช้งานอยู่ รวมไปถึงการสร้างท่อระบายน้ำใหม่ๆ โดยชาวแฟรงค์ด้วย สิ่งนี้ที่ทำให้พื้นที่นี้ร่ำรวยและมั่งคั่งมาก หนึ่งในผลผลิตที่ทำเงินได้มหาศาลก็คืออ้อย นี่เป็นของหวานสำคัญที่ยุโรปส่วนใหญ่ได้จากที่นี่ ในช่วงคริสต์ศักราช 1100 ถึงคริสต์ศักราช 1300 นอกจากนี้ พวกเขายังปลูกพืชอื่นๆ อีกมากมาย เช่นข้าวสาลี ข้าวโพด ข้าวเจ้า ข้าวบาเล่ ผลไม้ที่หลากหลาย น้ำมันมะกอก ไวน์ และฝ้าย ซึ่งผ้าที่ทำจากฝ้ายและผ้าไหมถูกส่งออกไปทั่ว และเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียว การค้าที่ผ่านไปมาระหว่างตะวันออกและตะวันตก ก็นำเงินเข้าอาณาจักรไม่น้อย เพราะพวกเขาเรียกภาษีจากสินค้าที่ผ่านเข้ามา ตั้งแต่ 4%ไปจนถึง 25%ของมูลค่า หรือปริมาณสินค้าเลยทีเดียว นี่ยังไม่นับรวมถึงการค้าในท่าเรือเอเคอร์ ซึ่งได้แทนที่อเล็กซานเดรีย ในฐานะท่าเรือที่สำคัญที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ท่าเรือนี้ต้อนรับพ่อค้ามาจากที่ต่างๆ เช่นทางไบแซนเทียม ทางแอฟริกาเหนือ และภูมิภาคอาระเบีย แม้ว่าอาณาจักรเยรูซาเล็มจะมีกองทัพเรือของตัวเอง แต่เรือส่วนใหญ่ที่ใช้ก็มาจากการเช่าจากซิซิลี จากจักรวรรดิไบแซนไทน์ และเมืองต่างๆ จากอิตาลี เช่นเวนิส ปีซา และเจนัว อย่างไรก็ดี ชาวเมืองในพื้นที่ก็ถูกเก็บภาษีเช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงที่มีสงคราม เพราะต้องการเงินเพื่อระดมกองทัพ อาณาจักรนี้สร้างเหรียญกษาปณ์ทองคำและเงินของตัวเอง แต่ก็มักจะขาดแคลนเงินสด เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการสร้างป้อมปราการ ปราสาท และการรักษากองทัพให้แข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับการสูญเสียดินแดนและทรัพย์สิน เพราะทำสงครามกับศัตรูชาวมุสลิมอีกด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องของสงครามครูเสดครั้งที่สอง สงครามครั้งนี้เริ่มขึ้นเพื่อที่จะได้กลับคืนเมืองเอเดซาที่ตกเป็นของซังกิ ผู้ปกครองอิสระของเมืองโมซูลและอเลปโป ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1144 แต่แล้วสงครามนี้ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง และในเวลาต่อมา ผู้สืบทอดของซังกิก นั่นคือนูอัดดิน ก็ยึดได้ทั้งเมืองแอนติออกในปีคริสต์ศักราช 1149 และต่อมายังทำลายล้างรัฐละตินของเอเดซาไปอย่างสิ้นเชิง นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า อนาคตของเยรูซาเล็มนั้นไม่แน่นอนเลยจริงๆ เรื่องราวของอาณาจักรเยรูซาเล็มนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้และความร่ำรวย ด้วยการผสมผสานระหว่างการทำเกษตรและการค้าขายที่ก้าวหน้า แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถป้องกันไม่ให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อของสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้ ต่อมาคือสงครามครูเสดครั้งที่ 3 เริ่มจากซาลาดิน ซึ่งเป็นสุลต่านแห่งอียิปต์และซีเรีย ได้กลายเป็นศัตรูคู่แข่งที่น่ากลัวของรัฐครูเสดที่ชาวละตินก่อตั้งขึ้นมา เขาได้นำกองทัพมุสลิมเอาชนะกองทัพละติน ที่นำโดยอาณาจักรเยรูซาเล็มได้อย่างขาดลอย ในยุทธการที่ฮัตตินเมื่อเดือนกรกฎาคมคริสต์ศักราช 1187 หลังจากนั้นไม่นาน เยรูซาเล็มก็ตกอยู่ในมือของมุสลิม ในเดือนกันยายนคริสต์ศักราช 1187 ต่อมาประสบการณ์นี้ทำให้โป๊ปเกรกอรีที่ 8 ซึ่งครองตำแหน่งเมื่อปีคริสต์ศักราช 1187 ต้องเริ่มต้นศึกสงครามครูเสดครั้งที่ 3 ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1189 ถึงคริสต์ศักราช 1192 เพื่อเอาชนะมุสลิม สงครามครูเสดครั้งที่ 3 นี้ประสบความสำเร็จมากกว่าครั้งก่อนๆ ซึ่งพวกเขาสามารถยึดเมืองเอเคอร์ได้ในปีคริสต์ศักราช 1191 แต่แม้จะมีความสำเร็จในการยึดเมือง พวกเขาก็ไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะยึดครองและรักษาเยรูซาเล็มไว้ได้ ดังนั้น เยรูซาเล็มจึงยังคงอยู่ในมือของมุสลิม สุดท้าย เมืองเอเคอร์ก็กลายเป็นเมืองหลวงใหม่ของอาณาจักรเยรูซาเล็ม และเป็นศูนย์กลางของรัฐครูเสดในตะวันออก มาถึงสงครามครูเสดครั้งที่ 6 ซึ่งเริ่มต้นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เพราะหลังจากที่สงครามครูเสดครั้งที่ 4 ได้มีการโจมตีกรุงคอนสแตนติโนเปิลแทนที่จะเป็นโลกมุสลิม และสงครามครูเสดครั้งที่ 5 ก็ประสบกับความพ่ายแพ้อย่างน่าสลดใจบนแม่น้ำไนล์เช่นกัน ทุกคนคิดว่าชาวคริสเตียนคงจะไม่มีโอกาสได้ปกครองเยรูซาเล็มอีกเลย แต่แล้วความหวังก็ยังคงมีอยู่อย่างไม่คาดคิด ชาวคริสเตียนกลับได้ครอบครองเมืองนั้นอีกครั้ง ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1229 ถึงคริสต์ศักราช 1243 ด้วยการเจรจาทางการทูต ไม่ใช่การทำสงคราม สงครามครูเสดครั้งที่ 6 ในปีคริสต์ศักราช 1228 ถึง 1229 นำโดยจักรพรรดิฮอลีโรมันฟรีดริชที่ 2 ทรงครองราชย์ปีคริสต์ศักราช 1220 ถึง 1250 ได้เจรจากับสุลต่านอันคามิล ผู้ปกครองอายูบิดแห่งอียิปต์และซีเรีย และสุดท้ายก็ได้รับการยินยอมให้ส่งมอบเมืองศักดิ์สิทธิ์ในปีคริสต์ศักราช 1229 อัลคามิลเองก็มีปัญหาภายในเกี่ยวกับการปกครองดามัสกัส และยังต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามต่อดินแดนของเขาในตอนเหนือของอิรักอีก ดังนั้น การยอมยกให้เยรูซาเล็มกลับไป ก็เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามที่อาจสร้างความเสียหายได้ในอนาคต เพราะเมืองนี้มีค่าทางเศรษฐกิจหรือทางทหารน้อยมาก ตามข้อตกลงนั้น ชาวมุสลิมจะต้องออกจากเยรูซาเล็ม แต่พวกเขาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองได้อย่างอิสระเมื่อมาแสวงบุญ นี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการเจรจาและกลยุทธ์ทางการทูต ที่นำพาชาวคริสเตียนกลับมาปกครองเยรูซาเล็มอีกครั้งในประวัติศาสตร์ แม้ว่ากรุงเยรูซาเล็มจะได้รับการยึดคืนกลับมาครอบครองอีกครั้ง แต่เมืองเอเคอร์ก็ยังคงเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเยรูซาเล็มอยู่ นี่เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เมืองศักดิ์สิทธิ์นี้ก็จะตกอยู่ในมือของพันธมิตรของราชวงศ์อายูบิด ซึ่งก็คือชาวโคเรสเมียน ที่ยึดครองในวันที่ 23 สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช 1244 จากนั้น ความแข็งแกร่งของราชวงศ์อายูบิดในตะวันออกกลางก็ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งอย่างมาก เมื่อกองทัพละตินขนาดใหญ่ พร้อมด้วยพันธมิตรมุสลิมจากดามัสกัสและฮอม ถูกเอาชนะในยุทธการที่ลาฟอบี หรือที่เรียกว่าฮาบียาในฉนวนกาซา ในวันที่ 17 ตุลาคม ปีคริสต์ศักราช 1244 ซึ่งมีอัศวินถึงกว่า 1,000 คนที่เสียชีวิตในการรบครั้งนี้ ซึ่งเป็นหายนะที่ทำให้รัฐครูเสดไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้จริงๆ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1248 ถึงคริสต์ศักราช 1254 ก็ได้มีการเริ่มต้นการรบครูเสดครั้งที่ 7 แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนกับครูเสดครั้งที่ 5 เพราะการรบครั้งนี้ยังติดขัดอยู่ในอียิปต์ และก็จบลงด้วยความล้มเหลวอีกเช่นเคย ผู้นำของการรบครั้งนี้คือหลุยที่ 9 แห่งฝรั่งเศส ซึ่งครองราชย์ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1226 ถึงคริสต์ศักราช 1270 อย่างไรก็ตาม หลุยที่ 9 ยังคงอยู่ในตะวันออกกลาง และช่วยในการเสริมป้อมปราการให้กับบางเมืองของอาณาจักรเยรูซาเล็ม โดยเฉพาะเมืองไซดอน จาฟา และเซซาเรีย ระหว่างการรบครูเสดครั้งที่ 7 และครั้งที่ 8 ก็เกิดภัยคุกคามใหม่ในภูมิภาคนี้ นั่นคือจักรวรรดิมองโกล ที่กำลังเคลื่อนทัพไปทางตะวันตกอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาได้ทำการโจมตีเมืองอัสคาลอนและเยรูซาเล็ม และเมื่อมีการตั้งค่ายทหารมองโกลที่ฉนวนกาซา การโจมตีเมืองไซดอนก็ตามมาในเดือนสิงหาคม ปีคริสต์ศักราช 1260 ในปีคริสต์ศักราช 1270 การรบครูเสดครั้งที่ 8 ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง โดยนำโดยหลุยที่ 9 แห่งฝรั่งเศส และเป้าหมายก็ยังคงเป็นการโจมตีอายูบิดในอียิปต์ แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ล้มเหลว และครั้งนี้ก็เป็นการรบครูเสดครั้งสุดท้ายแล้ว ขณะเดียวกัน มัมลุกที่มีฐานที่มั่นในอียิปต์ได้เข้ามาแทนที่อายูบิด ผู้นำของพวกเขาคือจอมทัพที่เก่งกาจอย่างไบบาส ซึ่งครองราชย์ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1260 ถึงคริสต์ศักราช 1277 ได้สามารถขับไล่ชาวมองโกกลับไปยังแม่น้ำยูเฟรติส และยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของยุโรปตะวันออกในที่สุด จนเหลือเพียงแค่เอเคอร์และแอนติออกเท่านั้น และแล้ว เมืองที่ยิ่งใหญ่อย่างแอนติออกก็ล่มสลายไปในปีคริสต์ศักราช 1268 และเอเคอร์ก็ล่มสลายตามมาในปีคริสต์ศักราช 1291 ทำให้อาณาจักรเยรูซาเล็มและยุโรปตะวันออก เหลือเพียงแค่ที่หลบภัยบนเกาะไซปรัสเท่านั้น สุดท้าย ชาวคริสเตียนก็ได้สูญเสียดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปในที่สุด